พระราชบัลลังก์ย่อมเป็นที่หมายปองของคนที่มีวาสนาที่อยากจะไขว่คว้าให้ได้มาเป็นของตนเอง ถึงแม้จะต้องเข่นฆ่ากันระหว่างพี่น้อง พ่อกับลูกก็เคยมีมาแล้วในอดีต แต่มีองค์ชายพระองค์หนึ่งที่ชีวิตช่างโรยด้วยกลีบกุหลาบ ถูกวางให้เป็นพระมหากษัตริย์ต่อจากพระราชบิดา แทบจะไม่ได้แย่งชิงจากใครเลย แต่แล้วก็เหมือนกับชีวิตเล่นตลก จากว่าที่กษัตริย์กลับตายอย่างอนาถด้วยฝีมือพระบิดาของตนเอง ด้วยข้อหาเป็นชู้กับเมียพ่อ บัลลังก์ที่อยู่แค่เอื้อม แต่กลับไปไม่ถึง วันนี้เราจะมาฟังเรื่องราวของเจ้าชายพระองค์นี้กันครับ เจ้าฟ้ากุ้ง เจ้าฟ้ากุ้ง หรือพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้ากรมขุนเสนาพิทักษ์ หรือเจ้าฟ้าธรรมาธิเบศรชัยเชษฐสุริยวงศ์ พระราชโอรสพระองค์ใหญ่ในพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ เป็นบุคคลที่ถูกวางตัวให้ครองบัลลังก์กรุงศรีอยุธยาสืบต่อจากพระราชบิดา เพราะเป็นผู้ที่มีพระปรีชาสามารถฉลาดหลักแหลมกว่าผู้ใด และหลังจากได้รับสถาปนาเป็นกรมพระราชวังบวรสถานมงคล หรือวังหน้า ซึ่งเป็นตำแหน่งที่มีราชสิทธิ์สืบราชสมบัติต่อจากพระราชบิดา ก็ทำให้เกิดความริษยาขึ้นในหมู่พระราชวงศ์ที่หมายปองพระราชวังอยู่ เกิดกรณีเจ้าสามกรมขึ้น ซึ่งก็คือเดอะแก๊งพระราชโอรสสามพระองค์ ในสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศที่ประสูติแด่พระสนม ซึ่งมีสมาชิกดังนี้ กรมหมื่นจิตสุนทร กรมหมื่นสุนทรเทพ และกรมหมื่นเสพภักดี พระองค์เจ้าทั้งสามพระองค์ เป็นพระราชโอรสที่มีพระชันษาเป็นผู้ใหญ่แล้ว และมีส่วนเกี่ยวข้องกับการเสด็จสวรรคตของเจ้าฟ้ากุ้ง พอได้นำความไปทูลฟ้องพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศว่าเจ้าฟ้ากุ้งนั้นลักลอบเล่นชู้กับพระสนมคนโปรด สุดท้ายเจ้าฟ้ากุ้งก็ถูกพระราชอาญาจนสิ้นพระชนม์ภายหลังจากการเสด็จสวรรคตของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ เจ้าสามกรมก็ถูกสำเร็จโทษด้วยท่อนจันทร์ยกเซตโดยพระเจ้าอุทุมพร พระอุปนิสัยของเจ้าฟ้ากุ้งนั้น หุนหันพลันแล่นเป็นที่สุด และชอบทำอะไรห่ำๆตามใจพระองค์โดยไม่คิดไตร่ตรอง และกระทำเรื่องที่ทำให้พระเจ้าอยู่หัวบรมโกศพิโรธอยู่เป็นนิจ และหลายครั้งก็เป็นเรื่องที่คอขาดบาดตาย จนทำให้หวุดหวิดต่อการถูกสำเร็จโทษมาแล้ว ก็คือกรณีที่เจ้าฟ้ากุ้งลอบทำร้ายเจ้าฟ้านเรนทร เจ้าฟ้านเรนทรนั้นเป็นพระราชโอรสพระองค์ใหญ่ในพระเจ้าอยู่หัวท้ายสระ มีศักดิ์เป็นหลานอาในพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ ซึ่งก็เป็นหลานรักของพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศซะด้วย และก่อนที่พระเจ้าอยู่หัวบรมโกศจะได้ขึ้นครองราชย์นั้น ก็มีเหตุการณ์อาหลานแย่งอำนาจกันจนฆ่ากันตาย ในช่วงปลายรัชกาลของพระเจ้าอยู่หัวท้ายสระ เจ้าฟ้านเรนทรผู้มีสิทธิ์ทางสายเลือดอันดับหนึ่งก็ทรงปฏิเสธราชบัลลังก์และเลือกที่จะยกให้ผู้เป็นอาแทนและทรงออกผนวดตลอดชีวิต ว่ากันด้วยเหตุผลที่ยกบัลลังก์ให้อานั้น ก็คือเจ้าฟ้านเรนทรอาจจะเห็นว่าพระเจ้าอาดำรงพยศเป็นกรมพระราชวังบวรสถานมงคลอยู่ ก็ย่อมมีสิทธิ์ที่จะครองราชย์ตามกฎมนเทียนบาน หรือในหนึ่งพระองค์ทรงอาจเกรงกลัวอำนาจของอาตนเองจึงยอมยกราชบัลลังก์ให้ และการออกบวชของเจ้าฟ้านเรนทรอาจเพื่อใช้ศาสนาเป็นร่มคุ้มกันพยันตรายก็เป็นได้เพราะตอนยึดอำนาจมาจากพระเจ้าท้ายสระก็ต้องสู้รบกับเจ้าฟ้าอภัยและเจ้าฟ้าปรเมศยาวนานกว่าหนึ่งปีกว่าจะจบเรื่องได้ ก็เห็นถึงความเด็ดขาดของพระเจ้าอามาแล้ว และการบวชเพื่อลี้ภัยทางการเมืองก็ถือเป็นธรรมเนียมที่ถือปฏิบัติกันเรื่อยมาในกรุงศรีอยุธยาตัวอย่างก็สมัยแม่หยัวศรีสุดาจันทร์ก็กลั่นแกล้งพระเทียนราชา จนต้องออกบวชเพื่อหนีภัยการเมืองก็มีมาแล้ว ซึ่งความรักและความสนิทสนมของอาหลานนี้เองทำให้เจ้าฟ้ากุ้งเกิดความวิตกพระทัยว่าราชบัลลังก์ที่ควรจะเป็นของพระองค์ ซึ่งอาจคืนกลับไปให้เจ้าฟ้านเรนทรผู้มีสิทธิ์ในราชบัลลังก์ไม่น้อยกว่าพระองค์เพราะต่างก็เป็นราชโอรสในพระมหากษัตริย์เช่นเดียวกัน เจ้าฟ้ากุ้งจึงทรงหาวิถีทางกำจัดเจ้าฟ้านเรนทรโดยไม่ได้ปรึกษาใครและสบโอกาสเหมาะขณะที่พระเจ้าอยู่หัวบรมโกศทรงพระประชวร เจ้าฟ้านเรนทรซึ่งทรงผนวดอยู่ที่วัดยอดเกาะได้เสด็จย้ายมาอยู่ที่วัดโคกแสงภายในพระนคร เมื่อได้ข่าวว่าพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศทรงประชวร จึงได้มาเข้าเฝ้าอยู่เสมอเสมอ เนื่องจากทรงสนิทกับพระเจ้าอาเป็นอย่างมาก ทำให้เจ้าฟ้ากุ้งเกิดความหวาดระแวงขึ้นว่าพ่อป่วยก็มาเข้าใกล้เพื่อหวังราชบัลลังก์ ทำคนเดียวก็ไม่ได้ด้วยนะครับให้น้องสาวช่วย โดยแผนการของพระองค์คือให้น้องสาวคือพระองค์เจ้าชื่นและพระองค์เจ้าเกิดไปนิมนต์ลวงให้เจ้าฟ้านเรนทรทรงทราบว่าพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศมีรับสั่งให้ไปเข้าเฝ้า เจ้าฟ้านเรนทรทรงหลงกลคิดว่าเป็นเรื่องจริงจึงเสด็จเข้าสู่พระราชวังหลวงในคืนนั้น เมื่อเจ้าฟ้านเรนทรเสด็จมาถึงยังไม่ทันจะเข้าพ้นธรณีประตูเจ้าฟ้ากุ้งซึ่งดักอยู่ข้างประตูได้ใช้พระแสงดาบฟันเจ้าฟ้านเรนทรแต่ไม่ทรงได้รับบาดเจ็บเพียงถูกแต่ผ้าจีวรขาดเท่านั้น เมื่อพระองค์เจ้าทอดพระเนตรเห็นว่าตนนั้นทำพลาดจึงเกรงพระราชอาญาแล้วจึงเสด็จไปยังตำหนักกรมหลวงอภัยนุชิตพระราชมารดาของพระองค์เป็นการด่วน เมื่อพระมารดาได้ฟังเรื่องราวก็แทบใจเต้นแทบทะลุออกมาจากทรวงอกลงมากองที่พื้นตำหนักทรงคิดว่าคราวนี้พระโอรสหัวแก้วหัวแหวนคงไม่รอดเป็นแน่ คนมีตั้งมากมายดันไปทำหลานรักแถมอยู่ในสมณเพศอีกต่างหาก เห็นวิธีที่จะทำให้รอดนั้นหามีไม่ เมื่อเจ้าฟ้านเรนทรเสด็จเข้าเฝ้าสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศต่างคนต่างซักถามกันเป็นอันเข้าใจว่าไม่ปกติ เพราะตนก็ไม่ได้เรียกมาส่วนเจ้าฟ้านเรนทรก็ยืนยันว่ามีคนไปบอกว่าถูกเรียก และสังเกตจีวรจึงตรัสถามว่าเหตุใดผ้าจีวรจึงขาด เจ้าฟ้านเรนทรทูลแค่ว่าเจ้าฟ้ากุ้งเป็นผู้กระทำแต่แค่หยอกเล่นกันเท่านั้น คุยกันสักพักก็ขอตัวกลับ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศทรงพิโรธหนักมาก และมีพระราชดำรัสให้หาตัวเจ้าฟ้ากุ้งทั่วพระราชวังแต่ก็ไม่พบได้แต่ตัวพระองค์เจ้าชื่นกับพระองค์เจ้าเกิดผู้สมรู้ร่วมคิดการนั้นแล้วรับสั่งให้นำไปสำเร็จโทษด้วยท่อนจันทร์เสียทั้งสองพระองค์ กรมหลวงอภัยนุชิต จึงได้รีบไปเข้าพบเจ้าฟ้านเรนทรแล้วทรงขอให้ไปพูดกับพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศให้ยกโทษให้ เจ้าฟ้านเรนทรจึงแนะนำว่าหนทางเดียวที่จะรอดจากพยันตราย ก็ต้องเข้าสู่ร่มกาสาวพักเท่านั้น เมื่อได้ฟังดังนั้น กรมหลวงอภัยนุชิตจึงทรงรีบพาเจ้าฟ้ากุ้งไปหลบในพระวอแล้วพาไปวัดโคกแสงให้ผนวดที่วัดนั้น ต่อมาครั้นเมื่อศักราช หนึ่งพันเก้าสิบเก้า กรมหลวงอภัยนุชิตทรงพระประชวรหนักใกล้สิ้นพระชนจึงทูลขอต่อพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศให้พระราชทานอภัยโทษให้พระราชโอรส พระเจ้าอยู่หัวบรมโกศก็ทรงให้อภัยเมื่อหายจากพระวิตกแล้วกรมหลวงอภัยนุชิตก็สิ้นพระชนโดยสงบ ฝ่ายเจ้าฟ้ากุ้งเมื่อทราบว่าพ้นจากพระราชอาญาก็ทรงลาผนวดออกมาถวายงานพระราชบิดาตามเดิม และได้สถาปนาเจ้าฟ้ากุ้งขึ้นเป็นกรมพระราชวังบวรสถานมงคล แล้วรับสั่งให้เป็นแม่กองปฏิสังขรณ์วัดพระศรีสรรเพชญซึ่งถือเป็นวัดสำคัญของอยุธยาและยังให้เป็นแม่กองทำการรื้อเครื่องบนของพระที่นั่งวิหารสมเด็จที่เก่าลงมาทำใหม่ทั้งหมด ดูเหมือนว่าความไว้พระทัยของพระราชโอรสจะกลับคืนมาแล้วพระชนชีพของเจ้าฟ้ากุ้งเหมือนว่ากราฟชีวิตนั้นกำลังเป็นขาขึ้น แต่แล้วเรื่องเลวร้ายก็เกิดขึ้นกับพระองค์อีกจนได้เจ้าฟ้ากุ้งทรงประชวรด้วยโรคคชราชโรคนี้บางก็ว่าเป็นโรคคุดทราชบ้างโรคซิฟิลิสบ้างแต่ที่แน่ๆคือพระองค์ทรงป่วยด้วยโรคสำหรับบุรุษ เพราะพระอาการประชวรทำให้พระองค์ไม่ได้เข้าเฝ้าสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศถึงสามปีเศษ และอาจเป็นไปได้ว่าทำให้พระอารมณ์แปรปรวนมากขึ้นกว่าเดิมทั้งนี้พงศาวดารไม่ได้บันทึกว่าพระองค์ทรงป่วยด้วยโรคดังกล่าวได้อย่างไร แต่ด้วยความที่เจ้าฟ้ากุ้งทรงมีพระปรีชาหลายด้าน โดยเฉพาะด้านวรรณกรรม ทรงเป็นกวีที่ยิ่งใหญ่ในสมัยกรุงศรีอยุธยาพระองค์หนึ่ง พระนิพนธ์ประเภทกาพย์ที่เป็นที่รู้จักโดยทั่วกันเช่น พระนิพนธ์กาพย์เห่เรือ และเรื่องความเจ้าบทเจ้ากลอนนี้เอง เหล่าสาวๆก็คงหลงเสน่ห์กันทั้งวัง จนเป็นที่มาของการติดโรคบุรุษนั่นเองครับ พอเรื่องความป่วยไข้เริ่มจะคลี่คลาย ก็เกิดเรื่องเลยเถิดขึ้นมาอีก เมื่อเจ้าฟ้ากุ้งลักลอบเล่นชู้กับพระสนมคนโปรด ด้วยความที่มีนิสัยดุดันไม่เกรงใจใคร เจ้าฟ้ากุ้งทรงมีศัตรูมากมายทั้งที่ได้จากเมื่อครั้งถูกแต่งตั้งเป็นรัชทายาท และจากนิสัยส่วนพระองค์เอง และคู่ปรับที่ส่งพระองค์สู่สวรรคาลัยนั้นก็คือ พระโอรสทั้งสามที่เกิดจากพระสนมของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ หรือที่เรียกรวมๆกันว่าเจ้าสามกรมนั่นแหละครับ โดยมูลเหตุนั้นก็มาจากอยู่วันหนึ่งนะครับ พระองค์เนี่ยทรงมีพระบัณฑูรให้นำข้าราชบริพารของเจ้าสามกรมเนี่ยมาเฆี่ยนตีเสีย เพราะว่าเจ้าสามกรมอาจเอื้อมกระทำการสูงเกินกว่าศักดิ์ จริงอยู่นะครับว่าเจ้าสามกรมกระทำผิด แต่การกระทำของเจ้าฟ้ากุ้งก็อุกอาจอย่างมาก ซึ่งน่าจะเกิดจากอารมณ์อันแปรปรวนของพระองค์เอง การกระทำของเจ้าฟ้ากุ้งทำให้พวกเจ้าสามกรมพิโรธและแค้นฝังหุ่นมาเนิ่นนาน กรมหมื่นสุนทรเทพจึงเสด็จไปเข้าเฝ้าสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศและทูลฟ้องว่า กรมพระราชวังบวรสถานมงคล เสด็จเข้ามาลอบทำชู้กับเจ้าฟ้าสังวาลถึงในพระราชวังหลายครั้ง สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจึงมีพระราชดำรัสให้หากรมพระราชวังบวรเพื่อนำตัวมาสอบความ เมื่อกรมพระราชวังบวรรับสารภาพแล้ว จึงมีพระราชดำรัสลงพระอาญาเฆี่ยน แล้วให้เสนาบดีและลูกขุนพิพากษาโทษ ท้าวพญามุขมนตรีและลูกขุนกราบบังคมทูลว่า โทษของกรมพระราชวังบวรนั้นเป็นมหันตโทษ ขอพระราชทานให้สำเร็จโทษด้วยท่อนจันทร์ตามขัตติยประเพณี เพราะตามกฎมนเทียนบาน การละเมิดสตรีในวังมีโทษถึงประหารชีวิต ยิ่งสตรีคนนั้นเป็นสนมของพระเจ้าแผ่นดินด้วยแล้วก็ โทษประหารชีวิตนี่ยังน้อยไปด้วยซ้ำครับ ถ้าหากว่าเจ้าฟ้ากุ้งถูกประหารตามกฎเสียให้รู้แล้วรู้รอด ก็คงจะน่าเศร้าสลดใจน้อยกว่านี้ แต่พระราชบิดาทรงลดหย่อนผ่อนโทษไม่ให้ถูกประหาร แต่น่าสะเทือนใจตรงผลที่กลับกลายเป็นว่า การลดโทษกลับเลวร้ายสาหัสกว่าการถูกประหารเสียอีก ตามพระราชพงศาวดารบันทึกไว้ว่า เริ่มต้นด้วยการถูกถอดยศลงเป็นไพร่ แล้วทรงเฆี่ยนตีด้วยหวายยี่สิบที ทรงเจ็บปวดทรมานมากจนสลบไป พระเจ้าอยู่หัวบรมโกศก็ทรงให้หยุดเฆี่ยน ปฐมพยาบาลจนฟื้นขึ้นมาในวันถัดไป แล้วก็เฆี่ยนอีกหกสิบที เอาเหล็กเผาไฟหน้าพระนลาภก็คือหน้าผากนั่นเองครับ แล้วก็พระบาทเพื่อเป็นการลงโทษ แล้วให้เฆี่ยนต่อไปจนครบสองร้อยสามสิบที ตามโทษที่ถูกลดหย่อนจากการประหารชีวิต แต่เฆี่ยนไปได้เพียงหนึ่งร้อยแปดสิบทีเท่านั้น ก็ทรงทนความเจ็บปวดบอบช้ำไม่ไหว แล้วก็สิ้นพระชนคาหลักเฆี่ยนเลยล่ะครับ ส่วนเจ้าฟ้าสังวาลถูกเฆี่ยนสามสิบที แล้วนำไปจองจำ อยู่ได้สามวันสามคืน ก็สิ้นพระชนตามไปอีกพระองค์หนึ่ง พระเจ้าอยู่หัวบรมโกศจึงมีพระราชดำรัสให้นำศพของทั้งสองไปฝังยังวัดไชยวัฒนาราม การสิ้นพระชนของเจ้าฟ้ากุ้งทำให้ตำแหน่งของมหาอุปราชว่างลง เปิดโอกาสให้พระโอรสทั้งสองของกรมหลวงพิพิธมนตรี พระอัครมเหสีองค์ที่สองมีสิทธิ์ในพระราชสมบัติ พระราชโอรสทั้งสองก็คือเจ้าฟ้าเอกทัตและเจ้าฟ้าอุทุมพรนั่นเอง สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศทรงเลือกที่จะข้ามเจ้าฟ้าเอกทัตไป และเลือกเจ้าฟ้าอุทุมพรขึ้นมาเพื่อเป็นพระมหาอุปราช หลังจากที่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศสวรรคต เจ้าฟ้าอุทุมพรก็ได้ขึ้นครองราชสมบัติ พระองค์ก็ต้องเผชิญกับการกบฏของเจ้าสามกรม และพวกเจ้าสามกรมก็ได้ถูกพระเจ้าอุทุมพรจับกุมตัวได้สำเร็จ พระองค์โปรดให้พระองค์เจ้าอาทิตย์พระโอรสของเจ้าฟ้ากุ้ง เป็นผู้นำเจ้าสามกรมไปสำเร็จโทษ เพื่อล้างแค้นที่เจ้าสามกรมได้ทูลฟ้องเรื่องการคบชู้ต่อพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ อันเป็นเหตุให้เจ้าฟ้ากุ้งถึงแก่ความตาย นี่แหละครับ ความแน่นอนคือความไม่แน่นอนจริงๆ บัลลังก์อยู่แค่เอื้อมแท้ๆ แต่กลับคว้าไว้ไม่ถึง จะด้วยบุญญาธิการ เวรทำกรรมแต่งใดๆก็ตามแต่ แต่คุณงามความดีของพระองค์ก็มีทิ้งไว้มากมายเช่นกันให้เห็นกันทุกวันนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่เทพด้วยนะครับ และถ้าท่านใดที่มีข้อมูลที่เป็นประโยชน์หรือว่าผมพูดผิดพลาดประการใด ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ